ตอนนี้เราอยู่กันใน Overwatch Talk นะครับ ขอใช้ชื่อนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าเอ่อนี่กลายเป็นหนึ่งใน หัวซีรีส์ที่ผม ทำแล้วรู้สึกชอบมากที่สุดนะครับ ในช่วงเวลานี้เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่เครียดนะ ไม่เหมือน Payday ที่จะต้องเล่นให้ได้เป๊ะๆนะครับ หรือว่า History ที่จะต้องทำข้อมูลให้แน่นที่สุดที่จะทำได้ อันนี้มันเหมือนเป็นการมาคุยกันนะครับ ถ้าหากว่าใครจำได้น่าจะเป็นตอนที่หนึ่งของซีรีส์นี้มั้งที่ผมพูดถึงเอ่อ Sombra ว่าเป็นอนาอามารินะครับ แล้วก็ในคลิปนั้นมีคอมเมนต์เยอะมากผมอ่านหมดนะครับ ผมชอบมากสำหรับความเอ่อหลายๆความเห็นนะครับ แล้วก็ เอ่อในตอนนี้ ทฤษฎีที่ว่า Sombra เป็น Amari ยังคงเป็นทฤษฎีที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ต้องขอย้ำว่าใหญ่ที่สุด มีคนเชื่อมากที่สุด มีคนรู้มากที่สุดนะครับ ในตอนนั้นที่ผมทำคลิปตอนที่หนึ่งออกมาเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ขัดใจผมมาตลอดก็คือชื่อของตัวละครนะครับ เอ่อสมมุตินะครับว่าถ้าพวกเขาคิดถูกนะครับ ถ้าเกิดว่า Sombra เป็น Amari จริงนะครับ ผมจะ คาใจมากก็คือ เอ่อเรื่องราวของ Amari เรารู้ไม่เยอะนะครับ แต่เรารู้ว่าเธอเป็นแม่ของฟารา ซึ่งฟาราเป็นชาวอียิปต์ นะครับ นั่นแปลว่า Amari เป็นอียิปต์ด้วยนะครับ เป็นสายอียิปต์ทั้งสองคน แต่เรารู้ว่า Sombra เป็นภาษา เอ่อสเปนนะครับ ซึ่งมันดูไม่ make sense เลย แล้วโดรันโดก็เป็น พื้นที่ในสเปนด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าดูจากหน้า loading มันจะมีธงชาติอยู่นะครับ คือมันไม่ make sense เลย ถ้าเกิดว่าคนอินเดีย ไม่ใช่คนอินเดีย <laughs> งงละ อินเดียมาสิมิตรานะครับ เอ่อ ถ้าเกิดว่าคนอียิปต์นะครับ ที่ฟื้นคืนชีพ หรืออะไรประมาณนั้นจริงๆนะครับ ฟื้นขึ้นมาแล้วใช้ชื่อเป็นภาษา สเปนมันแปลกๆนะครับ เพราะงั้นผมก็เลยหาข้อมูลเพิ่มขึ้นค้นมากขึ้นนะครับ แล้วก็ เอ่อได้เจอกับทฤษฎีอื่นนะครับ ที่อื่นคิดเอาไว้รวมถึงข้อมูลอื่นๆที่น่าสนใจ หลายอย่างนะครับ ก็เลยเอามาบอกต่อกัน เพราะว่า เอ่อมันค่อนข้างที่จะแน่นในระดับหนึ่งนะครับ ผมก็เลยเก็บรวบรวม แล้วก็คิดว่ามันน่าจะแน่นพอแล้วล่ะที่จะเอามาให้ดูกันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับ มันจะมีอยู่สองคำถามนะครับ ที่มีคนถามผมมาแล้วผมคิดว่าผมควรจะต้องตอบให้ชัดเจนก่อนกับเรื่องของ Sombra นะครับ หนึ่งก็คือ รู้ได้ไงว่าอยู่ฝ่าย Soldier เจ็ดสิบหก นะครับ จะสรุปได้จริงๆหรอจากการที่ว่าแค่มีแฟ้มวางอยู่คู่กัน ก็สรุปแล้วเหรอว่าเขาเป็นพวกเดียวกันนะครับสองคือรู้ได้ไงว่า Sombra จะเป็นผู้หญิงนะครับสองคำถามนี้เอ่อมีคนสงสัยอยู่นะครับ แล้วก็เรื่องของการเป็น sniper หรือเปล่า อันนี้ไม่ไม่ต้องแปลกใจเพราะ sniper มันเห็นชัดมากในรูปนะครับ โดยคำตอบนี้จริงๆแล้วเรามีคำตอบอยู่แล้วนะครับ ในตัวเกมปัจจุบันเลยนะครับ ซึ่งเป็นเสียงของ Reaper
Where's Sombra when you need her?
ประโยคนี้ครับเราจะได้ยินนะครับ ก็ต่อเมื่อ Reaper กับ Soldier เจ็ดสิบหก นั้นอยู่ด้วยกันที่โดราโดนะครับ แต่ว่าโอกาสติดมันค่อนข้างน้อยจากที่ผมลองดูนะ จากคำพูดที่บอกมาเนี่ยเห็นได้ชัดเจนนะครับว่า Sombra กับ Soldier เจ็ดสิบหก นั้นเป็นพวกเดียวกันนะครับ แน่ๆนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่า Sombra จะเป็นคนที่คอยช่วย Soldier เจ็ดสิบหก อยู่ นอกจากนี้ครับในภาษาอังกฤษถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึงใครสักคนหนึ่งที่เราไม่รู้จักเพศนะครับ เอ่อโดยทั่วไปแล้วเราจะแทนเขาว่าเป็นผู้ชายก็คือเป็น he นะครับ ซึ่งถ้าเราจะพูดถึงในประโยคนี้ ก็น่าจะเป็น him นะครับ แต่ว่า Reaper ใช้คำว่า her นะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าเขามั่นใจว่า Sombra ต้องเป็นผู้หญิง ทีนี้ครับคำถามตามมาก็คือแล้วตกลง Sombra เป็นใครถ้าไม่ใช่ Amari นะครับ เธอจะต้องเป็นผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็น sniper เพราะจะใช้ sniper อย่างเห็นได้ชัดนะครับ ต้องเป็นชาวสเปนนะครับ เพราะว่าใช้ชื่อเป็นภาษาสเปนใช่ไหมแถมยังอยู่ในพื้นที่ของโดราโดด้วยนะซึ่งเป็นประเทศสเปนเช่นกัน และยังเป็นคนที่รู้จักกับ Soldier เจ็ดสิบหก แล้วก็คอยช่วยเหลืออยู่เรื่อยๆ สำหรับคำถามนี้ผมจะยังไม่พูดถึงนะครับ ให้ทดไว้ในใจก่อน เราจะมาดูก่อนว่าไทม์ไลน์ไหนเกิดขึ้นเมื่อไหร่เพื่อจะได้ฟังผมต่อจากนี้แล้วเข้าใจได้ง่ายขึ้น อาจจะฟังดูงงๆนิดหน่อย แต่ว่าผมจะขอพูดถึงจุดตรงกลางของไทม์ไลน์ที่เราจะยกมาคุยกันตรงนี้นะครับ นั่นก็คือ Short Animation ครับ Recall ที่เป็นของวินสตันนั่นเอง มันจะมีช็อตหนึ่งครับที่วินสตันเนี่ยฟังข่าวใช่ไหม ตรงตัวข่าวด้านล่างครับ มันจะเขียนเรื่องของ Second Omnic Crisis นะครับ ก็คือ Omnic Crisis ครั้งที่สองนะครับ ที่เริ่มจะมีปัญหาแล้วในรัสเซียนะครับ ทีนี้เนี่ยมันจะมีตัววิ่งข้างล่างอยู่ ซึ่งเป็นตัวเล็กมากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่สังเกตนะครับ ผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เขาจะเขียนขึ้นมาให้เป็นประโยคที่มันไม่ได้ random มานะ ข้างล่างนั้นครับ มันมีประโยคที่เราเห็นได้ชัดที่สุดนะครับ นั่นก็คือที่โดราโดครับ ได้มีการสร้างโรงงานไฟฟ้าแห่งแรกสำเร็จแล้ว ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าโรงงานไฟฟ้าแห่งแรกที่โดราโดนะครับ ซึ่งพอเรากลับไปดูใน Short Animation Hero ครับ เราจะเห็นว่าที่นั่นมีแต่ป่าเขาครับ ไม่มีโรงงานไฟฟ้าอยู่เลยนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าเอ่อ Short Animation Hero ต้องมาก่อน Recall นะครับ เพราะว่าใน Recall เนี่ยที่แรกถูกสร้างแล้ว แต่ว่าพอเราเข้าไปดูในเกมครับ เราจะเห็นว่าโรงงานไฟฟ้าเพียบเลยครับ มันเป็นช่วงเวลาที่ต่างกันเห็นได้ชัดเหมือนเขาตั้งใจให้เราเห็นเลยนะครับ นั่นหมายความว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ผ่านมานานพอสมควรแล้วนะครับ หลังจากที่ Recall เกิดขึ้นนะครับ บอกเลยว่าหลายปีแน่นอน ผมไม่มีความรู้ในด้านวิศวะ ผมไม่รู้ใช้เวลาในการสร้างเท่าไหร่ ผมกะช่วงเวลานะครับ จากความรู้สึกล้วนๆนะครับว่าถ้าจะสร้างโรงงานไฟฟ้าเยอะขนาดนี้ประมาณว่าสร้างคือรวยมากนะครับ สร้างทุกอันพร้อมกันนะครับ เราต้องใช้เวลาในการสร้างหนึ่งอันประมาณเท่าไหร่ ให้ได้เทคโนโลยีที่ดีขนาดนี้นะครับ ผมตีสักเอ่อห้าถึงสิบปีได้ไหม ประมาณ ห้าถึงสิบ ปีแล้วกันนะครับ หลังจากที่พ้นช่วงของ Recall มา เพราะงั้นครับ ถ้าเกิดว่าเราได้เห็นซัมบราในเกม ถ้าเขาเป็นอนาอามาริจริงนะครับ นี่ต้องเป็นป้ารุ่นปลายๆแล้วครับ ถึงจะอยู่กับเอ่อโซเยอร์ได้ในรุ่นเดียวกันนะครับ แต่มันก็ยังมันช่วยขยายขอบเขตของตัวละครมากขึ้นครับว่า ถ้าเวลามันห่างกันขนาดนี้เป็นไปได้ว่า ซัมบราที่เราเคยเห็นอาจจะเคยเป็นเด็กมาก่อน ซึ่งผมกำลังพูดถึงเด็กผู้หญิงที่อยู่ใน trailer ของเอ่อฮีโร่ ซึ่งตอนที่ผมดูเนี่ย ตอนแรกผมก็รู้สึกว่าตัวละครหญิงเด็กคนนี้มันเป็นตัวประกอบมาเดินเรื่องให้เอ่อ ให้ short animation มัน มีแกนแล้วก็สามารถเดินไปได้นะครับ แต่พอย้อนกลับไปดูผมพบว่าตัวละครหญิงคนนี้มีบางอย่างน่าสนใจคือตัวประกอบเยอะมากในในเอ่อ short animation ตัวนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ร้าย ตัวแม่ของเด็กนะครับ แต่ทุกตัวละครไม่มีชื่อนะครับยกเว้นเด็กผู้หญิงคนนี้ที่มีชื่อครับ
<sighs> I worry about Alejandra.
จะเห็นว่าใน short animation มีการบอกชื่อของตัวละครนี้ไว้อย่างชัดเจนว่าเด็กผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าอเลเจนดานะครับ คำว่าอเลเจนดาเป็นภาษาสเปนนะครับ อันนี้คือผมไปเช็คมาให้นะครับ เผื่อว่าใครอยากจะรู้นะครับ เป็นภาษาสเปนนะครับ ของชื่ออเล็กซานเดอร์นะครับ อเล็กซานเดอร์มหาราชนั่นแหละนะครับ ที่เราเคยรู้จักกัน เอ่อ แต่อเล็กซานเดอร์มหาราชไม่ใช่คนแรกที่ใช้ชื่ออเล็กซานเดอร์นะครับ ชื่อนี้มีมานานแล้วนะ ผมเลยเช็คย้อนกลับไปอีกนะครับว่าอเล็กซานเดอร์มีต้นตอชื่อมาจากไหนนะครับ อเล็กซานเดอร์เป็นภาษากรีกมาก่อนนะครับ ซึ่งคำว่าอเล็กซานเดอร์นั้นในภาษาอังกฤษแปลว่า defender นะครับ ซึ่งหมายถึงผู้ปกป้องหรือว่าผู้ป้องกันผู้คุ้มครองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาเป็นว่าสรุปสั้นๆครับ อเลเจนดาแปลว่า defender ในภาษาสเปนนะครับ ผู้ปกป้องในภาษาสเปนนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราคิดว่าถ้าซัมบราที่เป็นชาวสเปนแล้วก็คอยปกป้องบ้านเกิด คอยช่วยโซเยอร์ ยี่สิบหก ในเอ่อโดราโดนะครับ แล้วก็เป็น sniper สาย support ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าตัวละครแบบเนี้ยที่คอย support คนอื่นจากไกลๆ คอยช่วยเหลือผู้คนจากไกลๆนะครับ เคยมีชื่อว่าเคยมีชื่อที่มีความหมายถึงการเป็นผู้ปกป้อง มันก็ฟังดู make sense นะ แล้วด้วยเอ่อเรื่องของระยะเวลาอีกนะครับ อย่างที่ผมกะเอาไว้แบบคร่าวๆนะครับ ถ้าเกิดว่า ช่วงเวลาจากวันนั้นที่อเลเจนดาได้เจอกับ Soldier ยี่สิบหก นั้น ผ่านมาแล้วประมาณ สิบถึงสิบห้า ปีนะครับ ถึงจะเป็นในเรื่องในเกม แล้วเราถึงจะได้เห็นซัมบรานะครับ เอ่อผมไม่แน่ใจเด็กคนนั้นอายุเท่าไหร่ ผมตีสัก สิบถึงสิบห้า บวกเข้าไปกับช่วงระยะเวลาจากวันที่ ไม่มีเอ่อไม่มี power plant เลยนะครับ ไม่มีโรงงานไฟฟ้าเลยนะครับ จนมีโรงงานไฟฟ้าเยอะขนาดนั้น บวกเข้าไปสัก สิบ กว่าปีนะครับ นั่นหมายความว่าเธอน่าจะอายุอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ เท่าๆดีว่านะครับ ไปจนถึงประมาณเกือบสามสิบ ไม่น่าเกิน สามสิบ ได้นะครับ นอกจากนี้ครับ อเลเจนด้ายังเป็นตัวละครที่ผมจะไม่รู้สึกแปลกใจเลย ถ้าเกิดว่าเธอจะรู้สึกชื่นชอบ Soldier เจ็ดสิบหก นะครับ เพราะว่ามันสามารถเป็นแรงบันดาลใจได้นะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเอ่อ Short Animation Hero นะครับ เพราะงั้นครับในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมทำไปในเอ่อตอนที่หนึ่งนะครับ แล้วมีคนมาคอมเมนต์ว่าเนื้อเรื่องเหมือนเกนจิเลยนะ ผมคิดเหมือนกันว่าเหมือนเกนจิเลยในตอนแรกนะ แต่ถ้าเกิดว่าเอ่อซอมบราไม่ใช่อนามารินะครับ แต่ว่าเป็นอเลเจนดาจริงๆนะครับ นี่จะไม่ใช่เรื่องของเกนจิเวอร์ชันสองเลยนะครับ แต่นี่มันจะกลายเป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่กลายเป็นศาลเตี้ยครับ คอยจัดการกับเหล่าร้ายด้วยวิธีการที่ค่อนข้างรุนแรง แต่ทำเพื่อความยุติธรรมนะครับ โดยที่มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่กลายเป็นผู้ช่วยของเขานะครับ นี่มันแบทแมนแอนด์โรบินชัดๆเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่เป็นแฟน comic ของ ดี ซี นะครับ จะรู้ว่าสุดท้ายแล้วโรบินทุกคนเลยเท่าที่ผมรู้จักนะครับ ไม่นับคนล่าสุดนะ ทุกคนเลยเนี่ยสุดท้ายแล้วก็จะมีประสบการณ์มากขึ้นหลังจากที่อยู่กับแบทแมนถูกไหม แล้วพอมาถึงจุดหนึ่งครับ พวกเขาก็จะเอ่อแข็งแกร่งพอที่จะออกมาเผชิญโลกด้วยตัวเอง ซึ่งนั่นน่าจะเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่เราจะได้เล่นซอมบราครับ ก็คือเธอสามารถที่จะสู้ด้วยตัวคนเดียวได้แล้ว นอกจากนี้ครับ ขอแถมท้ายนิดนึงที่เอามาพูดหลังสุดเนี่ย เพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นหลักฐานหรือว่าเป็นข้อมูลที่ไม่ได้แน่นหนาหรือว่าไม่ได้แน่นมากนักนะครับ ก็คือเอ่อมันมีเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นภาพโปรโมทนะครับของฝรั่งเศสมั้งถ้าผมจำประเทศไม่ผิดนะครับ ที่เป็นน่าจะเป็นแคมเปญร่วมกันของหลายบริษัทมีโคคาโคล่ากับ Overwatch นะครับที่เป็นตัวเด่นๆ ในตรงนั้นเนี่ยทางด้านซ้ายนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีตรงที่วงกลมเอาไว้ให้นะครับ ตรงนั้นถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะครับ ก็คือใน trailer จะมีตัวละครใหม่ให้เห็นนะครับ ซึ่งเจ้าภาพที่เรากำลังดูอยู่เนี่ยครับ มันออกมาก่อนที่เอ่อ Short Animation Hero จะออกมาได้ไม่นานนะครับ แต่ว่าอย่างที่เรารู้กันว่าใน Short Animation Hero มีให้ดูแค่ Soldier เจ็ดสิบหก ซึ่งไม่ใช่ตัวใหม่เลยนะครับ นั่นหมายความว่าอาจจะมีตัวละครอื่นซ่อนอยู่ในนั้นก็เป็นได้ เพราะงั้นมันยิ่งทำให้ความคิดนี้ดูน่าเชื่อถือมากขึ้น ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มากมาย อย่างที่บอกว่าผมไม่ได้คิดว่ามันแน่นหนาเท่าไหร่ แต่ก็แค่เอามาบอกให้รู้นะครับ อย่างที่บอกแหละว่านี่เป็น Overwatch Talk นะครับ เราจะอาจจะไม่ได้เป๊ะทุกอย่าง แต่ก็จะเอามาเล่าสู่กันฟังเนาะ แต่ก็อย่างที่บอกแหละ มันยังคงเป็นทฤษฎีที่ เล็กกว่าทฤษฎีที่บอกว่า Sombra น่าจะเป็นอนาอามารินะครับ หมายถึงว่าในวงกว้างนะครับ เขายังเชื่อในทางนั้นกันอยู่ เราก็ต้องรอดูต่อไปนะ อันนี้เป็นความสนุกอย่างหนึ่ง ของเอ่อ Overwatch ผมคิดว่าต่อจากนี้ไปครับ ในทุกๆตัวละคร ที่จะถูกปล่อยออกมาอาจจะมีอะไรให้เรา ติดตามกันอย่างนี้ หรือว่าให้เราตั้งทฤษฎีคาดเดากันไปต่างๆนานาก่อนที่ตัวละครจริงจะมาครับ ซึ่ง มันน่าสนุกมากสำหรับผมนะครับ ส่วนตอนนี้ครับสำหรับ Sombra นะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วจะใช่หรือไม่ใช่แต่สุดท้าย มันมีเฉลย แน่ๆนะครับ เมื่อตัวละครถูกปล่อยออกมานะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ก่อนในวันที่ผม อัดคลิป ในวันที่ผมปล่อยคลิปแล้วเพื่อนๆได้ดูคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆคิดว่าใครคือ Sombra นะครับ มันมันมีความคิดอื่นด้วยนะ มีทฤษฎีอื่นอยู่ด้วย เช่น Sombra ไม่ใช่คนไปเลยนะครับ อาจจะเป็น Omnic ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคิดว่าใครที่เป็น Sombra ได้ หรือว่าอาจจะเป็น Sombra ลองคอมเมนต์เอาไว้แล้วกัน เราจะได้มาแชร์ความคิดกันนะครับ โอเคนะครับ พอก่อนแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับ สุดท้ายก็ขอฝากสปอนเซอร์ด้วยกับร้านเกม Steam Store นะครับ อย่าลืมแวะไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วย ส่วนใครก็ตามที่อยากจะรู้อะไรเพิ่มหรือว่าอยากสอบถามอะไรผมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ใต้คลิป แต่ถ้าผมมีข้อมูลอะไรเพิ่ม ผมจะรวบรวมเอาไว้ระดับหนึ่งแล้วเอามาปล่อยแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะผมไม่มั่นใจว่า Sombra จะถูกปล่อยออกมาเมื่อไหร่ อาจจะมี short animation ออกมาก่อนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เอาเป็นว่าถ้ารู้อะไรแล้วรู้ระดับหนึ่งก็จะเอามาเล่าสู่กันฟังเนาะโอเค แล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ